นายแพทย์วรรณรัตน์ ชาญนุกูล ผู้อำนวยการศูนย์คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกัน ท่านสสเทวัญ ลิปตพัลลภนะครับหัวหน้าพรรคชาติพัฒนา ท่านสส วัชรพล ตรงมนศักดิ์ ท่านนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมา ตลอดจนท่านผู้มีเกียรตินะครับและก็สื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่าน ผมต้องขอขอบพระคุณ
สี่ ก็คือเป็นการแข่งขันทั้งมวยไทย
ทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมรับฟังการแถลงข่าว
แล้วก็มวย MMA หรือมวยกรง
การจัดกิจกรรมดีๆนะครับเพื่อความสุข
จะตั้ง 2เวทีคู่กันนะครับเป็นเวทีมวยสี่เหลี่ยม
และก็เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ
แล้วก็เวทีมวยกรงแปดเหลี่ยม
นะครับซึ่งกิจกรรมครั้งนี้
แล้วก็การจัดการแข่งขันที่ผ่านมานั้นได้รับความนิยมอย่างมากสำหรับการที่มาจัดที่จังหวัด
มีชื่อว่า Legend FC คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกัน
นครราชสีมานั้นนะครับ ก็มีวัตถุประสงค์ที่สำคัญ3 ประการ
นะครับ ผมอยากจะอธิบายให้ทุกท่าน
ก็คือเรื่องแรกเนี่ย
ได้
ต้องการที่จะ
รับทราบรายละเอียดนะครับว่า
กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับเพื่อสร้างความคึกคัก
การจัด Legend FC
แล้วก็ให้พี่น้องประชาชนมีกำลังใจสู้กับ
คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันในครั้งนี้
ของแพง
เป็นการจัดขึ้นนะครับร่วมกัน
แล้วก็มีความสุข นะครับจะได้
โดยมีท่าน
ต่อสู้กับปัญหาต่างๆได้นะครับ
ผู้อำนวยการศูนย์คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกัน
และก็เรื่องที่ 2เนี่ย ก็ต้องการที่จะ
นะครับ เทศบาลนครนครราชสีมา
รักษา อนุรักษ์มวยไทย
พรรค
แล้วก็ต่อยอดมวยไทยนะครับเพราะว่าโคราชเป็นเมืองมวย
ชาติพัฒนา แล้วก็ เลเจนด์อารีนาบูพอร์ตหัวหิน
ทุกท่านคงจำ ยักษ์สุขปราสาทหินพิมายยอดมวยไทยในอดีต
นะครับ ได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพในการจัดขึ้น
แล้วเราก็มีนักมวยหลายคนที่ได้แชมป์โอลิมปิก
วัตถุประสงค์นะครับที
นะครับฉะนั้นเราก็ต้องการที่จะอนุรักษ์รักษาความเป็นมวยไทย
่สำคัญก็คือว่า
แล้วก็มวยไทยโคราชแต่เดิม
1. เราต้องการจะจัดการ
นะครับก็อยู่ที่บ้านลังกาใหญ่ที่พิมาย
แข่งขันกีฬา
แล้วก็วันนี้ศิลปะ
ที่เป็นกิจกรรมดีๆ
มวย MMA นั้นก็มีมวยไทยเป็นหนึ่ง
ที่จะส่งมอบความสุข แล้วก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ในศาสตร์การต่อสู้หลายๆแขนง
ให้กับจังหวัดนครราชสีมา
เพราะ MMA เป็นเรื่องของใช้มวยไทยมวยปล้ำยิวยิสูยูโดคาราเต้
นะครับโดยการจัดการแข่งขันครั้งนี้
ฉะนั้นถ้าเกิดเราสามารถต่อยอดมวยไทยว่า
ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของวงการกีฬาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เราเป็นยอดมวยไทยของโลกแล้วเนี่ยเรามาเป็นยอดมวย MMA ของโลกเพราะใช้มวยไทยเป็นอาวุธ
ปกติ พี่น้องประชาชน
ฉะนั้นนี่ก็เป็นวัตถุประสงค์ข้อที่ 2นะครับแล้วก็ข้อที่ 3เนี่ย
ถ้าชมมวยเนี่ย ก็จะมีเวทีเดียวใช่ไหมฮะ
ต้องการจะส่งเสริมการใช้ศิลปะวัฒนธรรมที่เรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์
สี่เหลี่ยม หนึ่งเวทีแต่ในศึก Legend FC
ให้เป็นกำลังเศรษฐกิจของจังหวัดนครราชสีมา
คนโคราช
ก็เลยเป็นวัตถุประสงค์ทั้ง3 ประการที่มาจัดที่จังหวัดนครราชสีมา
รักจริงไม่ทิ้งกันนั้น จะเป็นการแข่งขันครั้งแรกที่โคราช
แล้วก็ ความสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเป็นครั้งแรกนะครับที่มีการจัดการแข่งขัน2 เวที
ที่มีสองเวทีเลย นะครับเวทีสี่เหลี่ยม
แล้วก็แข่งขันกันทั้งหมด 9คู่
ก็เอาไว้แข่งขันมวยไทย
แล้วก็เป็นนักชกโคราชทั้ง 9 คน
แล้วก็มีเวทีแปดเหลี่ยม
นะครับมาจากโรงเรียนกีฬาโคราชบ้าง
ที่เขาเรียกว่ามวยกรงอ่ะ ลักษณะเหมือนกรง
เป็นลูกหลานชาวโคราชบ้าง
แล้วคนก็ต่อยกันในนั้น
หรือมาจากค่ายมวย
นะครับฉะนั้น จะมีสองเวที ของเวทีมวยที่เป็นมวยไทยและมวย MMA มวย MMA เนี่ยถ้าภาษาไทยเขาเรียกว่า มวยที่ ตอนนี้เราเรียกกันติดปากว่ามวยกรงแต่จริงๆก็คือเป็นศิลปะ การต่อสู้แบบผสมผสานคือถ้ามวยไทยก็มวยไทยอย่างเดียวใช่ไหมต่อยชกเข่าศอก แต่มวย MMA เนี่ย เป็นศิลปะที่ สู้กันโดยใช้มวยไทยก็ได้ ใช้มวยปล้ำก็ได้ ใช้ยิวยิสูก็ได้ ใช้เทควันโดก็ได้ ใช้คิกบ็อกซิ่งก็ได้ ฉะนั้นมวยกงเนี่ยยืนกันก็สู้กัน ล้มลงไปเนี่ยกรรมการไม่ห้ามนะครับว่าไปปล้ำกันต่อ ไปต่อยกันต่อตอนที่ล้ม ฉะนั้นมวยกงก็คือต่อยทั้งในทางยืน ต่อยทั้งในทางนอนนะครับ ฉะนั้นมวยกงเนี่ยก็คือมวย MMA เขาเรียกว่าศิลปะการต่อสู้แบบผสมผสาน ฉะนั้นในครั้งนี้นะครับศึก Legend FC คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันเนี่ย ยิ่งใหญ่มากถึงบอกว่ามอบความสุขและกระตุ้นเศรษฐกิจ เพราะว่า จะมีมวยไทยถึง 5 คู่ นะครับ แล้วก็มวย MMA 4 คู่ แล้วก็มี 2 เวทีตั้งพร้อมกันเลยนะครับ ตั้งคู่กันเลย ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านนายกเทศมนตรี ให้ใช้ลานบริเวณอนุสาวรีย์คุณย่าโมเป็นที่จัด แล้วที่สำคัญนะครับ เพื่อความยิ่งใหญ่เนี่ย เป็นครั้งแรกนะครับ อันนี้ต้องขอบคุณโปรโมเตอร์ น้องวิว นะครับทุกคนจำน้องวิวได้ไหมฮะ เมื่อกี้พิธีกรบอกว่าสาวสวย จริงไม่ใช่สาวสวยแล้วคุณแม่ลูกสี่แล้ว คุณแม่ลูกสี่ใช่ไหมลูกสี่หรือลูกห้า สี่ คุณแม่ลูกสี่แต่ก็ ยังสวยนะ ถ้าทุกคนคงจำได้นะ น้องวิวเนี่ยเป็นนักกีฬาผู้หญิงคนแรกที่ได้เหรียญจากเทควันโด ในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเมื่อปี 2004 นะตอนนั้นเนี่ย อายุ 20 นะครับ ก็เหตุการณ์ก็ผ่านมาแล้วเกือบ 20 ปีนะครับ แล้วก็น้องวิวเนี่ยเป็นคนทำให้คนไทยทั้งประเทศรู้จักกีฬาเทควันโด แล้วก็มาเล่นเทควันโดนะครับ แล้วทุกวันนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เล่นแล้วนะ แต่ก็ผันตัวเองมาสร้างวงการกีฬานะครับ ตอนนี้ก็เลยเป็นผู้ปลุกปั้นวงการกีฬามวยไทย และโดยเฉพาะ MMA นะครับ ฉะนั้นต้องขอบคุณ แล้วที่พูดอย่างนี้เมื่อกี้ผมบอกว่ามันยิ่งใหญ่ตรงไหน ตรงที่ว่ามี2เวทีไม่พอนะฮะ ใช้ชื่อว่าคนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกัน ฉะนั้น นักมวยไทยที่จะต่อยเนี่ยนะ5คู่ กับนักมวยไทยที่จะต่อย MMA อีก4คู่เนี่ย ทั้ง9คนเนี่ยนะเป็นลูกหลานย่าโมหมดเลย เป็นลูกหลานชาวโคราชหมดเลยนะครับ บางท่านเกิดโคราช บางท่านอยู่ที่ค่ายมวยโคราช บางท่านก็เป็นนักกีฬาชื่อดังที่มีภูมิลำเนา บางท่านก็จบจากโรงเรียนกีฬาของท่านนายกเทศมนตรี นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเป็นครั้งแรก เราก็บางคนก็บอกว่าเรียกศึกครั้งนี้ว่าลูกหลานย่าโมออกศึก เพราะคนโคราชทั้ง9คู่ จะแข่งขันกับนักมวยต่างชาติ ฉะนั้นจะเป็นรายการที่ยิ่งใหญ่ นะครับ น่าดูน่าชมเป็นประวัติการณ์ ฉะนั้นเพื่อให้ เป็นการยิ่งใหญ่แล้วก็ ไม่ใช่ดูกันเฉพาะชาวโคราชนะครับคณะผู้จัดทั้ง 5 ท่านเนี่ยนะซึ่งมีศูนย์คนโคราชมีพรรคชาติพัฒนามีเทศบาลแล้วก็มีเลเจนด์อารีนาซึ่งอยู่ที่บลูพอร์ตหัวหินนะครับก็เลยอยากให้พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ได้เห็น บรรยากาศเมืองโคราชเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเห็นแล้วก็อยากมาเที่ยวเห็นก็อยากมาลงทุนก็เลยจะมีการถ่ายทอดสด นะครับช่วงการแข่งขัน ตั้งแต่เวลาประมาณ1 ทุ่มนะครับถึงประมาณ3 ทุ่ม แต่ว่ามวยเนี่ยจะแข่งขันตั้งแต่5 โมงครึ่งนะครับแต่ช่วงถ่ายทอดสดเนี่ยจะถ่ายทอดสดเนี่ยประมาณ6 โมงครึ่งถึงทุ่มหนึ่งแล้วก็ถ่ายจนจบฉะนั้นไม่ใช่พี่น้องประชาชนชาวโคราชเท่านั้นที่จะได้ตื่นตาตื่นใจกับศึกประวัติศาสตร์แต่ว่าคนไทยทั้งประเทศจะได้ชมแล้วก็มีความสุขแล้วก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับเมืองโคราชนะครับฉะนั้นวัตถุประสงค์ข้อที่1ก็คือส่งมอบความสุขนะครับและกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับจังหวัดนครราชสีมาข้อที่2นะครับเนื่องจากว่า โคราชเนี่ยเป็นเมืองมวย นะครับโคราชในเมืองมวย นักมวยโคราชที่ สร้างชื่อเสียง ให้กับจังหวัด นครราชสีมา มากที่สุดนะครับในอดีตเนี่ยก็คือ ยักษ์สุขปราสาทหินพิมาย อยู่ที่อำเภอพิมาย บ้านลังกาใหญ่ นะครับทุกวันนี้ลูกหลานยักษ์สุขก็ยังอยู่เยอะแยะไปหมดฉะนั้นยักษ์สุขเนี่ยเป็นตัวแทนของนักมวยไทยในอดีต และมวยไทยในอดีตเนี่ยที่เขาต่อยกันเนี่ย เขาไม่มีนวมเขาใช้ด้ายมาพันมือแล้วก็ไปชุบแป้ง หมัดเนี่ยก็จะแข็งต่อยแล้วก็จะแตกมือก็จะไม่ซน ฉะนั้นเนี่ยเขาก็เรียกกันว่ามวยไทยโคราช ฉะนั้นคนโคราชต้องภาคภูมิใจนะครับว่าศิลปะการต่อสู้มวยไทยที่มวยคาดเชือกเนี่ยก็คือมวยไทยโคราชนะครับฉะนั้นโคราชก็เป็นเมืองมวยฉะนั้นการจัดการแข่งขันครั้งนี้ก็คือว่าเพื่อเป็นการ อนุรักษ์ นะครับแล้วก็รักษาไว้ ซึ่งศิลปะมวยไทย แล้วก็อยากจะเติมอีกนิดนึงนะครับและต่อยอดมวยไทย คำว่าต่อยอดมวยไทยก็คือถึงจัดมวยกรงมวย MMA เพราะมวยกรงหรือมวย MMA นั้นผมบอกนะครับเป็นศิลปะ ของการต่อสู้แบบผสมผสานก็คือมีมวยไทยอยู่ในนั้นด้วย มวยปล้ำยียิตสูเทควันโดยูโดฉะนั้นต่อยอดมวยไทยก็คือว่าเราอนุรักษ์รักษามวยไทยให้ยิ่งใหญ่แล้ว แต่ว่ามวยไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในศิลปะของ MMA ด้วยฉะนั้นเราก็ต้องต่อยอดมวยไทยว่าเราไม่ใช่เป็นสุดยอดมวยไทยของโลกเท่านั้นแต่เราจะสร้างนักมวยไทยเนี่ยให้เป็นสุดยอดของนักมวย MMA ของโลกด้วยนะครับฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่าหนึ่งจัดขึ้นเพื่อมอบความสุขกระตุ้นเศรษฐกิจ 2จัดขึ้นเพื่ออนุรักษ์รักษาและต่อยอดมวยไทย นะครับและอันที่3เนี่ยเป็นการจัดขึ้นนะครับเพื่อให้เป็นไปตามสิ่งที่คนโคราชอยากเห็นก็คือเราอยากเห็นเมืองโคราชเนี่ยเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ ด้วยศิลปะวัฒนธรรม ที่เราเรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์นะครับฉะนั้นที่ท่านนายกเทศมนตรีเนี่ย จัดกิจกรรมทุกเสาร์อาทิตย์ ดาดดนตรีของดีเมืองโคราช เราได้รับเชิญเด็กๆเก่งๆของเราจาก โรงเรียนราชสีมานะครับจากโรงเรียนสุรนารีอันนั้นดนตรี เรามีศิลปินที่ รักษาตำนานของเพลงโคราชอย่างกำปั่นบ้านแท่นได้เป็นศิลปินแห่งชาติฉะนั้นโคราชจะเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ด้วยศิลปะวัฒนธรรมดนตรีกีฬาสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นบรรยากาศของการที่รวบรวมวัฒนธรรมเพื่ออะไรครับเพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว เพราะนักท่องเที่ยวทุกวันเนี่ยเขาไปไหนเนี่ยเขาชอบที่จะไปดูศิลปะวัฒนธรรมสินค้าโอท็อปประเพณีต่างๆฉะนั้นถ้าเกิดเราร่วมกันอนุรักษ์รักษาต่อยอดสะสมวัฒนธรรมของคนโคราชซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยเขาเรียกซอฟต์พาวเวอร์ให้ยิ่งใหญ่เนี่ยอันนี้แหละครับจะเป็นกลไกที่สำคัญ ในการจะสร้างความเจริญยั่งยืนทางด้านเศรษฐกิจให้กับจังหวัดนครราชสีมานะครับฉะนั้น วัตถุประสงค์ผมบอกท่านแล้ว3ข้อมอบความสุขกระตุ้นเศรษฐกิจ 1 2 อนุรักษ์รักษาและต่อยอดมวยไทย 3 ส่งเสริมการสร้างซอฟต์พาวเวอร์ให้เป็นพลังอันยิ่งใหญ่พลังทางเศรษฐกิจให้กับจังหวัดนครราชสีมานะครับฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันประวัติศาสตร์วันหนึ่งนะครับแล้วก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวโคราชนะครับมาชมกันนะครับในวันที่3กันยายนชมฟรีนะครับชมฟรีท่านนายกจะใช้บริเวณสถานที่วิวก็เตรียม ที่นั่งไว้หลายพันที่นั่งให้พี่น้องประชาชนใครอยากชมอยู่ทางบ้านก็ได้พี่น้องประชาชนอยู่ที่จังหวัดอื่นก็เปิดโทรทัศน์ดูนะครับช่อง8นะครับจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ แล้วก็สำคัญที่สุดนะครับเราเนี่ยได้เตรียมรางวัลนะครับที่เป็นสิ่งที่มีความหมายและก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะมอบให้กับนักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขันทั้ง9คู่นะครับ ไหนวิวขอชมหน่อยขอชมหน่อย นะคณะผู้จัดทั้งหมดเนี่ยนะครับได้ ขออนุญาตที่วัดบ้านไร่นะสร้างเป็น นี่เป็นเหรียญรางวัลนะ เหรียญรางวัลที่จะมอบให้กับผู้ชนะ ของมวย9คู่นี้นะครับเราเรียกเหรียญว่า รุ่น Legend FC นะครับแล้วก็เหรียญเนี่ยด้านหน้านะครับเป็นหลวงพ่อคูณ นะครับรูปนี้เป็นรูปหลวงพ่อคูณที่พี่น้องประชาชนชาวโคราชคงจำกันได้ท่านั่งยองๆถือกระบองเคาะศีรษะ เพื่อความเป็นสิริมงคลเนี้ยและด้านหลังนี่เป็นรูปซุ้มประตูชุมพล ที่เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดนครราชสีมา อันนี้จัดทำขึ้นเพื่อศึก Legend FC คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันโดยเฉพาะนะครับเพื่อมอบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ความเป็นมงคล เป็นกำลังใจเพื่อเราจะได้สร้างมวยไทยต่อยอดมวยไทยให้ยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็ จะมีพิธี พุทธาภิเษกเหรียญนะครับวันที่เท่าไหร่31
ค่ะ
สิงหาคมนี้นะครับจะทำพิธีพุทธาภิเษกเหรียญนี้ที่วัดบ้านไร่นะครับเพื่อความศักดิ์สิทธิ์และความเป็นสิริมงคลนะฉะนั้นเนี่ยนี่ถือว่าเป็นเหรียญกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยนะครับใหญ่ทั้งขนาด ใหญ่ทั้งบารมีของความศักดิ์สิทธิ์นะครับฉะนั้นใครได้รับไว้เนี่ยถือว่าเป็นมงคลฉะนั้นเหรียญเนี่ยก็จะมอบ ให้กับผู้เข้าร่วมการแข่งขันนะครับที่ประสบชัยชนะนะครับอันนี้ก็เป็นความยิ่งใหญ่วันหนึ่งซึ่งวันที่31เราก็จะมีพิธีพุทธาภิเษกนะครับ แล้วก็สิ่งสุดท้าย ที่ผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนชาวโคราชนะ เมื่อกี้ผมบอกแล้ววัตถุประสงค์ข้อที่3ก็คือในเรื่องของข้อที่2อนุรักษ์รักษามวยไทยและต่อยอดมวยไทยนะครับฉะนั้นเนี่ย หลังจากเสร็จการแข่งขันครั้งนี้แล้วเนี่ย ท่านนายกเทศมนตรี นะครับจะร่วมกับ ทาง Legend Arena Legend Arena เนี่ย เป็นศูนย์ฝึกมวยไทย และก็ศูนย์ฝึกมวย MMA อยู่ที่เมืองหัวหิน มีมาตรฐาน มีครูมวยชาวต่างประเทศวันนี้ครูมวยมาไหมวิว มาไหนอยู่ป่ะครูมวยชาวชิลีต่างชาติอ่ะ ครูมวยโค้ชมาโชว์หน่อย มาป่ะครูมวยนะ เนี่ยคนนี้
โอ้ปรบมือให้หน่อยค่ะ
เนี่ยชูมือหน่อยเนี่ย
รอด้วยนะ
อยู่ from ชิลี คนเนี้ยเป็นโค้ชใหญ่ในการสอนการชกมวยโกงมวย MMA นะฉะนั้นเนี่ยที่ Legend Arena ที่เมืองหัวหินเนี่ยวิวก็เป็นผู้จัดการค่ายมวย ที่นั่นเป็นค่ายมวยมาตรฐานในการสอนมวยไทยและก็สอน MMA ฉะนั้นเนี่ย เพื่อเป็นการต่อยอด และอนุรักษ์รักษามวยไทยโคราชและมวยโคราชให้ยิ่งใหญ่ ทางทรูอารีทาง Legend Arena นะครับซึ่งอยู่ที่เมืองหัวหินเนี่ยที่วิวก็เป็นผู้จัดการจะร่วมกับท่านนายกเทศมนตรี คัดเลือกเด็กๆเยาวชนของโรงเรียน กีฬาโคราช แล้วก็ไปเข้าแคมป์ ไปค้างคืนไปนอนพักแล้วก็เรียนกับโค้ช You know what I'm talking?
โอเคโอเคโอเค เนี่ยแล้วคนเนี้ยผมบอกกับเขาไว้แล้วว่า จะเอาเด็กโคราชไปเรียนกับเขา นะครับเขาเป็นโค้ชที่เก่งที่สอนไอ้พวกมวยกรง MMA โดยเฉพาะนะครับเป็นคนชิลีนะปรบมือให้เกียรติเขาหน่อย โอเค นะฉะนั้นเนี่ยวิวเนี่ยก็จะพาเด็กๆเยาวชนโคราชจากโรงเรียนกีฬาเนี่ยเดี๋ยวท่านนายกช่วยคัดเลือกนะ เอาหน่วยก้านดีๆนะ จะได้เป็นแชมป์โลก MMA นะแล้วก็ไปวิวก็จะเอาไปเข้าคอร์สไปฝึกไปพักไปค้างไปคืนไปค้างคืนไปพักแล้วก็โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับทาง เลเจนด์อารีนาเนี่ยจะเป็นผู้ดูแลฉะนั้นเนี่ยก็คือการต่อยอด มวยไทยนะครับการต่อยอดมวย MMA ต่อไปนะครับฉะนั้นในวันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านแล้วก็อยากจะเชิญชวนวันที่3เนี่ย มาชมความยิ่งใหญ่ มาสนุกสนาน มาช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจ มาภาคภูมิใจกับความเป็นโคราชบ้านเราที่เลือดเนื้อเชื้อไขลูกหลานเราทุกคนนะครับแล้วโดยเฉพาะนะ มีไฮไลท์อยู่คู่หนึ่งเนี่ย พญาหงส์ใช่ไหมวิว พญาหงส์เนี่ยพญาหงส์เนี่ย เป็น นักเรียนโรงเรียน กีฬาโคราช แล้วเป็นผู้หญิงเนี่ยแล้วไปต่อยมวย แชมป์ได้แชมป์ K1 แบบบัวขาวอ่ะ บัวขาวนะบัวขาวได้ K1 ผู้ชาย แต่เนี่ยพญาหงส์เนี่ยได้ K1 ผู้หญิงเป็นคนแรก แล้วเขาก็เนี่ยจบจากโรงเรียน กีฬาโคราช นะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ทุกคนอยากจะเห็นพญาหงส์ชกมาก วิวก็ไปติดต่อชวนพญาหงส์มาชกฉะนั้นจะเป็นครั้งแรกหลังจากที่พญาหงส์ได้แชมป์ K1 นะจะมาต่อยให้คนโคราชชมแล้วจะสู้กับนักมวยไทยจากลาว นะชื่อลูกหมีใช่ไหม ลูกหมี PK เวียงจันทร์จากลาวจะพบกับพญาหงส์นะซึ่งเป็นแชมป์ K1 จากญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เป็นผลผลิตจากโรงเรียนกีฬาของท่านนายกเทศมนตรี